นี่เหรอวะ แม่ทัพในเมืองสาวัตถี ผู้ชายมีแค่นี้เองเหรอวะ
กูเองให้นามว่าอะไรยัน พร้อมไหมทัศยุ ไอ้นักองค์ทศ มึงยกกองทัพมาครั้งนี้ จุดประสงค์ของมึงคืออะไรกันวะ
กูจะบอกให้เลย กูเนี่ยต้องการเมืองสาวัตถีมาเป็นเรือนหอแต่งงานให้กับลูกชายของกูนะองค์สุวรรณ
ถ้ามึงอยากได้เข้ามาสิวะ
นักองค์ทศเจ้าขแม
ระวังตัว
เจ้าขแมไม่แพ้ใครมีชื่อเสียงเกียงไกรเอ่ยเอ่ยหนักเอิงเอ่ยในสนาม
อย่าด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
มาสิวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่ยอมให้มึงเอาเมืองสาวัตถีไปง่ายแน่
เสด็จพ่อจัดการเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องกลัวลูก
เข้ามาเลย
ออกลำท่าศัตรูท่าศัตรูสู่สงครามแล้วโลดเต้นเพ่นตามเอ่ยเอ่ยหนักเอิงเอ่ยลุกลามไป
ทำไม
เฮ้ย
เข้ามาสิวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยลูกพ่ออย่าหวั่นเกรง
พะยะค่ะ
อารยันทลันทลาทลันทลาออกหน้าทัพเขาตอนรับโยธาเอ่ยเอ้ยหนักเอ่ยหาวันไม่
เฮ้ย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 
มันจะไหวหรือเปล่ามีมาแค่นี้พวกผู้ชายเนี่ย
ระวังตัว ควงดาบแควคอง แควคองดูว่องไว ออกไปหน้าทัพเอ
อย่าไปกลัวมันลูก
เอ้
่
ย
ยเอ้ยหนักเอ้ยรับโยธี
เฮ้ย
เข้ามาสิวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นักองค์สุวรรณออกสงครามออกสงครามไม่ข้ามคันชื่อว่านักองค์สุวรรณเอ่ยเอ่ยหนักเอ่ยไม่หวั่นหนี
เอาเลยลูก
เฮ้ย
ระวังตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก่งมากลูกพ่อ
เดี๋ยวพ่อจัดการเลยพระเจ้าค่ะ
คัสยุกำดาบกำดาบปราบภัยลีถึงชีวีจะวอดวายเอ้ยเอ้ยหนักเอ้ยตายก็ยอม
ไอเด็กพวกนี้นี่มันอยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จัดการไปน้องพี่
ตายก่อนวัย
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้าอยากได้นะก็ลองดูสิวะ
เข้าเลย
ฆ่ามัน
ไม่รักชีวิตมึงซะแล้วนะมึงเนี่ย เอาละโน่สวรรค์ลูกพ่อ
เจ้าค่ะให้ทหารก็พอแล้วพระเจ้าค่ะ
น้องพี่ เข้ามาสิวะ
โอ้ย
ไปลูกพ่อ
เอาพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อน อะไรจะเป็นอะไรหรือเปล่า
องค์หญิง
ตายแล้ว กนกวัน
หล่อๆทั้งนั้นเลย คนนี้ก็หล่อ แหม คนนี้ก็น่ารัก
ตายแล้ว
องค์หญิง
คนนี้ก็หล่อ
ระวังนะเพคะดูสิเพคะมันมีทั้งมีดยาวทั้งมีดสั้นแถมมันยังต่อคิวแล้วเพคะเฮ้ยองค์หญิงเพคะ
อะไร
เนี่ยไอคนนี้
ทำไม
มันพกระเบิดมาด้วยเพคะ
ว้าย
นี่
ใครวะ
เฮ้ยใคร
กนก
ใคร
พกระเบิด
วัน
พกระเบิดมาเนี่ย
เก็บเลย
พระพี่นาง
คะ
ยังไงฮะมาเป็นศัตรูเราไม่กลัวตายหรือไง
ก็มันหล่อดีนี่เบคะ
ระวังตัวซะบ้างสิเบคะ
น่ารักน่ารักกันทุกคน
ช้าก่อนท่านกษัตริย์แห่งเมืองคแม เราเองให้นามว่าขวัญชนก เป็นผู้ปกครองแผ่นดินสาวัตถี เราอยากจะรู้นะ ที่ท่านยกทัพมาในครั้งนี้มีจุดประสงค์อันใดกัน
เมืองสาวัตถีอย่างนั้นเหรอ นี่เหรอแม่พระธิดาแห่งสาวัตถี
ถูกต้องแล้ว
สวยนี่สวยดีใช้ได้ แต่จิตใจเนี่ย มันจะสวยเหมือนหน้าตาหรือเปล่าจ๊ะ
องค์หญิง
จะบอกให้เลยข้าพเจ้าเนี่ยต้องการเมืองสาวัตถีมาเป็นเรือนหอแต่งงานกับลูกชายน้องสุวรรณ
ใช่แล้วค่ะ
ตายแล้วมีเมียซะแล้ว
เข้าใจหรือยัง
ท่านจะพูดง่ายไปหรือเปล่า หากท่านคิดจะมีความสุข บนความทุกข์คนอื่นแล้วก็ถ้าต้องการแผ่นดินสาวัตถีต้องข้ามศพพวกเราไปก่อน
เสร็จพ่อจัดการเลยพระ
ระวังตัวนะเมียค่ะ
เด็กพี่ทำไมพูดไม่พอเลย
เจ้าค่ะ
สาวๆกลุ่มนี้
อ่ะ
ไม่ยอม
ปากดีจริงๆลูก
หญิงระวังนะเพคะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
หล่อจริงๆเลยพ่อคุณ
ยังปากดีกันจริงๆเลย
เรา คือนักองค์ทศ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เห็นสาวทั้งหมด
ระวังตัวนะเบค่ะนี่
ที่มา
จะมากเกินไปแล้วนะ
หญิง
เราจะมาพบ เพื่อลบลา
องค์หญิง
ดูหน้าดูตาไม่ลาย นี่ลือแม่พัง ธิดา
คุณ
แห่งเมืองสาวัตถี
กระดกวัน
พ่อแม่ให้กินอะไรเนี่ยหล่อจริงๆเลย
เธอคงจะไล สวาม
ตายแล้วปากดีจริงๆองค์หญิงตายแล้วดูสิอย่ายอมนะเบค่ะ
ี หรือแฟนเขาหนี เขาหน่าย หรือเธอทำตัว ให้ผัวทิ้ง
ปากดีนะ
จึงเอาผู้หญิง
นี่
เป็นนาย
ดูสิมันดูถูกมากเกินไป
ระวังตัวนะเบค่ะ
อย่าตัวลูกพ่อ
แล้ว กระดกวันนี่
พระพี่นาง
เขาหล่อ
เดี๋ยวเอาไปสักคนดีไหมลูก
อยู่เฉยๆซะบ้าง
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
คนนี้พ่อจองเลย
ชีวิตของเรานี้ไม่เคยมีลูกผัว
เสด็จพี่พูดกับเขาพวกเราสิ
ไม่เคยมีเหรอจ๊ะ
ถ้าพูดมากปากชั่ว
เพคะ
ประเดี๋ยวหัว จะหาย ถึงเนจะออกสามศอก
ผู้ชายเต็มร้อย
เราขอ บอกไม่กลัว
พูดเพราะๆสิเพคะ
ไม่กลัวลูกไม่กลัว
เราก็ เป็นหญิงช่วงชัว เดี๋ยวท่านจะกลัวความร้าย อย่าปากจัด
คุณหญิง
กษัตริย์ขแม
ทำไมล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวตอนแพ้ จะอาย
เสด็จพี่พูดกับเขาเพราะๆสิเพคะเขาเป็นผู้ชายนะ
มากพ่อไอ้เก้าของฉันนะพระเจ้าค่ะ
จัดการเลยลูก
มันเป็นศัตรูแล้วนะ
เราคือนัก องค์สุวรรณ
นี่ลูกชายของเรา
นั้นไม่
ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ
ต้องการเข้ารบ ผู้หญิงเอาทัพ มาสมทบ
ทำไม
กลัวจะเป็นศพ ง่ายๆ
ดูถูกฝีมือกันมากเกินไปนะ
ที่ นี้ก็เป็น กษัตริย์
สเปคเลยอย่างเงี้ย
แต่ยังขาด
กนกวัน
มเหสี ตัวน้องก็เป็น สตรี
ทำไม
ฉันชักจะมี ความหมาย
จริงลูกพ่อ
เธอเป็นสตรีคงมีบ่อ
นี่ ฉันสวยหรือยัง
ตายแล้ว
เอาไว้
เพคะ
ล่อ
ปากดีจริงๆเลยหน้าตัดปากทิ้งซะ
ผู้ชาย
เสด็จพี่
จัดการเลยพระเจ้าค่ะ
ผมฉันสวยหรือยังเพคะ
อย่างนี้มันดิ
พระพี่นางมาสู้รบกันเดินแฟชั่นนะ
ถึงเกิดมาเป็นลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขาก็แทงเราหรอกไม่กลัวได้ไงฮะ
เรานี้ชื่อกันนกวัน
แหมทำเสียงหวานเชียว
มีน้องชื่อ อะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกนกวัน
กนกวัน
อะไร
ยังไงมันเป็นศัตรูเราไม่กลัวได้ไง
พ่อ ทำศึกพระเจ้าค่ะ
ก็มันหล่อดีอะ
ทำให้มันเข้มแข็งหน่อยสิเพคะ
นะคะ เรานี้ชื่อ กนกวันมีน้องชื่อจันดารา
พี่นางข้าหลวง ระวังตัวให้ดีนะ
แต่เราเป็นหญิงนักฆ่า
อะไรนะ
ไม่ใช่เอาหน้ามาขาย
นี่
นักฆ่าได้ไง
อะไร
เราเป็นน้อง
กนกวัน
เสร็จพ่อ
สาวหน้า
มาลบพระเจ้าค่ะ
สวยแต่รอยไว้ด้วย
จะไปเดินแฟชั่น
ยาพิษ
คนนี้เป็นไงลูก
จะฆ่าผู้ชายให้ตายสนิท
แล้วเสร็จพ่อว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
ที่รู้
แต่คงไม่ได้
ว่าพิษเรา
ทำไมพระเจ้าค่ะ
ดำไปหน่อย
ร้ายท่านพวกผู้ชายน้ำลายหก ระวังจะตกบ่อต
ระวังตัว
เสร็จพ่อจัดการเลยพระเจ้าค่ะไม่ต้อง
าย
ระวังตัวนะจันดารา
รอเลย
เสียทีที่หน้าตาดีแต่จิตใจทรามนะ
นี่แม่นาง ข้าพเจ้าเนี่ยคิดว่าเก็บชีวิตไปมีลูกมีผัวจะดีสักกว่านะ
ปากดีปากดีนะจะดูถูกฝีมือกันมากเกินไปแล้ว
องค์หญิง
วันนี้ เราทั้งสองเมืองตายกันไปข้างหนึ่ง
ระวังตัวนะแม่ครับพระบิดา
ไม่อยากจะรังแกผู้หญิงเลย
ตายแล้วเด็กพี่ เด็กพี่ระวังตัวสิไหมคะ
ยังไงฮะ
เด็กพี่ เด็กพี่รอด้วย
ซ้อมเสร็จแล้วเหรอ
แค่นี้แหละเหนื่อย เหนื่อยแล้วเนี่ย
เจ้าสิงแก้ว รวมหมู่ อาศัย อยู่ที่วัด เอาสันดาน มาดัด ที่เคย อึดอัดเจียนแย่ พอ เลิกเล่า เสียดาย ก็ตั้งใจ จะบวช ฉันเลิกเหล้า ทุบขวด ตั้งใจจะบวช ให้แม่ เคยไร ค่าเหมือนผ้าคีริ้ว ขอเป็น ผ้าพริ้ว ผ้าแพง
เฮ้ย
สิงอมฟันแล้วก็สิงขนองนา ชีวิตคนเราน่ะ มันไม่แน่ไม่นอน โดยอย่างฉันสิเพื่อน ฉันสิงแก้วน่ะ หนีความตายจากแผ่นดินไตรบุรีซึ่งเป็นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน มาอาศัยอยู่ที่วัดของแผ่นดินสาวัตถี เป็นที่ซุกหัวนอนของเราทั้งสามคนนะเพื่อน
เออก็ถือว่ามึงเนี่ยโชคดีแล้วก็เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่มึงไม่ต้องไปเครียดอะไรหรอก
เฮ้ยตายแล้วเหรอ เหมือนมีชีวิตใหม่
แต่ว่าฉันสิงแก้วน่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้โหมึงบอกตายเกิดใหม่
ก็มีความทุกข์เหมือนกันนะเพื่อน
มึงจะทุกข์อะไรอีกอะ
ไม่มีทุกข์ใดที่จะมากไปกว่าทุกข์ที่เป็นห่วงพ่อห่วงแม่และพี่ต่อไปแล้วนะเพื่อน
ลอง
ก็ถือว่ามึงเนี่ยก็เป็นคนดีขึ้นมาเยอะเลยนะแต่เราเนี่ยก็มาที่วัดเนี่ยไม่เสียเปล่าใช่ไหมล่ะ
ทำไมวะ
ใช่เพื่อน
มาซ้อมฝีมือเพลงดาบกันด้วย
เออจริงจริง
และที่สำคัญ
โดยเฉพาะมึงเนี่ยโหเก่ง
พวกเราน่ะเลิกเหล้าเมายากันแล้วด้วยใช่ไหมเพื่อน
เออก็ใช่สิ
ฉันน่ะได้สัญญากับแม่นวลจันทร์เอาไว้ฉันน่ะจะไม่ทำให้แม่นวลน่ะต้องผิดหวังเพราะฉันนี่ต่อไปแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เอาเฮกแล้ว
อย่าบอกนะว่ามึงจะไปดูอีกอะ
เอาเฮ แล้วไปดู
เดี๋ยวโดนแบบเที่ยวที่แล้วนั่นน่ะ
ไม่เก็ตไม่เก็ต
เจ้าสิงแก้วตกใจว่าเสียงอะไร ดังมา ทางโน้นก็เฮ
เขาเล่นอะไรเนี่ย
ยังไม่เลิก
ทางนี้ แปลกใจเราหนา จริงนั้น
ข้างหลังวัดเปล่าวะ
ได้ยินเสียงเอาเฮ สงสัย ลิเก ตีกัน
เฮ้ยลิเกตีกันกันน่ะ
ไปเพื่อน
เฮ้ย
จะไปไหน
อีกเหรอ
ก็ตามไปช่วยไงไปดูเลยสิเพื่อน
มึงนี่ไม่เข็ดนะได้ยินเสียงเขาห้าวเฮเนี่ยเดี๋ยวมึงก็โดนจับอีกหรอก
ไม่เป็นอะไรหรอกนะเพื่อนตอนนี้เรามีฝีไม้ลายมือแล้วไปกันเถอะ
เออไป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 
แน่ใจอ่ะ
ไปดิ
ไปเหรอไปไป
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยตายแล้ว ช่วยด้วย พี่
ไปเร็วเอาเว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยก
เอาแป๊ดเลย
ไป
อะไรพวกมึงเนี่ย
อ้าว
พวกใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
พ่อรูปหล่อช่วยฉันด้วยนะไอ้พวกคันนี้มันไล่ฟันฉันมา
ไอ้พวกเนี้ย ทำไมมันทำอะไรมานะ
มันไล่ฟันฉันมาช่วยฉันด้วยนะ
ไหนดูซิโดนซีกไหนล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไง
มันไล่ฆ่าพวกฉันมาช่วยฉันด้วยนะ
อ่ะรอโอเค
หน้าสิวหน้าขวาน
จัดการเลย
จกต่อยต้องให้
ตราบใดที่เราสิงแก้วยืนอยู่ตรงนี้ใครจะทำตามอำเภอใจ มันปล่อยไว้ไม่ได้
มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
มึงเป็นใครวะ
กูนักองค์ทศ กษัตริย์ในเมืองขแมรรู้แล้วก็หลบไป
มึงคิดเหรอ ว่ามึงน่ะจะเอาลาภยศมาคู่คนอย่างกูไม่มีทางคนอย่างกูถ้าจะตัดสินได้ก็คือการแพ้ชนะเท่านั้น
สงสัยมึงคงจะไม่รักชีวิตมึง
จับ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 
จัดการเลยพี่ค่ะเสด็จพ่อ
จับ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 
ฝั่งโน้นผู้หญิงทั้งนั้น
โอ้
ไม่ได้นะ อะไร
ว่ามันได้ไล่ฟันมา
สวยเลยเนาะเลือกไม่ถูก
แน่
ยังอีกกระโดดว่า
ดันชอบเขาอีก มึงสู้เขา
ระวังตัวนะจ๊ะฝั่งโน้นด้วยนะ นี่ไม่อยู่กับอะไรนี่
โอ้ย
โอ้โห โอ้ผู้หญิงลุ่มล้อมเลยว่ามึงอ่ะ
เจ้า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 
เอาไงดีเนี่ย
ทำได้ดี
เดี๋ยว พ่อให้มันถีบมา เดี๋ยวดูผู้หญิงก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลดีเนี่ยเดี๋ยวลูกตามมาที่หลังเลย
ได้เลยพระเจ้าค่ะเอาเลยพระเจ้าค่ะ
เนี่ยน่าจะไปตายซะเลย
พ่อลองตัวพระเจ้าค่ะ
สมหน้าจัดการเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ระวังตัวนะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไป
ยังไงวะพี่ค่ะ
โอ๊ย
ไหวไหมเนี่ย
มีใครกอดมั่งไหมลูก
ไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ
มีแต่
ระวังตัวนะพ่อหนุ่ม
โอ้ย
จัดการเลย ไอ้เตี้ยนี่
เฮ้ย
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ ระวังตัวนะพ่อหนุ่ม เป็นอะไรหรือเปล่า
สบายใจ
เอาล่ะท่านนะสาม
โอ้
เราจะแนะนำให้รู้จัก
นี่เป็นส้นตีนอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ลอยหน้า
ที่นี่ เป็นเมืองแขก เวลาเขาจะพูดอะไรเขาต้องลอยหน้า
เฮ้ย
อะไร
แม่งไม่รอข้างบนน่ะ
ไม่ต้องเสือก เนี่ยเราจะแนะนำให้รู้จัก ผู้หญิงสามคนนี้เป็นเจ้า เป็นเจ้า
เป็นเจ้าโอ้โหเดี๋ยว
ทำไมวะ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ดูกันเลย
ทำไม
เจอเจ้าก็ดีแล้วแก้บนเลย
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
เอ้า
กูไปบนเขาไว้
แล้วมึงบนอะไร
กูบนไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราสามคนเนี่ยเลิกเหล้าติดยาได้แล้วเนี่ย น่ะกูต้องแก้บนให้เขาอ่ะ ทำจังหวะนะ
ไม่มีพลาด
ไม่มีมึงทำจังหวะ
ได้
ได้
ตุ๊บติงติงตุ๊บติงติงตุ๊บติงติงเถงตุ๊บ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 ปะเถงเถงติงตุ๊บตุ๊บเถงเถงตุ๊บติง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 ปะเถงเถงเถง เถงตุ๊บตุ๊บตุ๊บเถงตุ๊บ เถงปะปะเถงปะปะเถงปะปะเถงเถงติง เถงติงเถงติงเถงติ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 งปะเถงปะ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 เถงเถงเถงติงปะ
มัน
เถงปะเถงปะเถงปะ
กูอยู่ตั้งนานแล้ว มึงทำอะไรเนี่ย
จังหวะมึง
จังหวะแหมมึงรำยากจังเลย
โอ้
ไม่แก้เกิดแล้ว
ไม่ใช่เจ้าอย่างนั้น
เอาไม่ใช่เจ้างั้นเหรอแล้วเจ้าไงอ่ะ
เจ้านี่เขาหมายถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
เอ้ารอ
โหถ้าเกิดเจ้าที่มึงว่านะกูแก้ยากกว่ามึงเยอะ
ทำไมวะ
กูแก้ผ้าลำ
จริงอ่ะ
กูไม่แก้แล้ว
เอาล่ะพ่อหนุ่มทั้งสามคน หญิงต้องขอขอบใจพ่อหนุ่มทั้งสามคนมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยเหลือหญิงเอาไว้ ชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะ
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าสิงแก้วพะยะค่ะ
ก่อนฉันชื่อสิงห์ขนองนาพะยะค่ะ
ฉันชื่อสิงห์อมฟันพะยะค่ะ
จ้ะหญิงอนุญาตให้เงยหน้าขึ้นได้แล้วจ้ะ
ถวายบังคม
โชคดีนะที่มีเขามาช่วยเหลือเราเอาไว้
ช่าง
สวยแท้ งามแท้
อ้าวแห ทำเป็นเจียวเล็กเจียวใหญ่เจียวกันให้แซ่บไปหมดเลยนะ
องค์หญิงไปคะแต่คนนี้เจียวยาวไปคะ
ตายแล้ว
แม้มันมีหลายจังเว้ย
เอาล่ะหญิงจะขอแนะนำตัว หญิงเองราชธิดาองค์โตให้นามว่าขวัญชนกเป็นผู้ปกครองแผ่นดินสาวัตถี ส่วนราชธิดาองค์รองให้นามว่ากนกวัน ราชธิดาองค์สุดท้องให้นามว่าจันดาราจ้ะ ไหนๆเราก็รู้จักกันแล้วหญิงอยากจะรู้ว่าสิงแก้วนะมีงานทำหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีพี่ค่ะองค์หญิง
ยังไม่มีก็ดีเลยตอนนี้ในเมืองของหญิงกำลังขาดแคลนทหารอยู่พอดีหญิงจะขอรับสิงแก้วและก็เพื่อนๆของสิงแก้วไปเป็นทหารภายในเมืองเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญจะขอแต่งตั้งสิงแก้วให้เป็นถึงแม่ทัพสิงแก้วเลยนะจ๊ะ
ได้ดาวประดับบ่าแล้ว
หลายกาดเลย
มันร้ายเงาเลย
ขอพระทัยมาก
เอาละจ้ะ ส่วนฉันพระธิดาองค์ที่สอง
โอ้ยน่าขวัญใจ
ก็จะขอแต่งตั้งให้เธอบ้างชื่ออะไรนะจ๊ะพระรูปหล่อ
สิงห์ขนองนาพะยะค่ะ
อุ๊ยตายแล้วพระสิงห์ขนองนารูปร่างก็ดีชื่อก็ยังเพราะอีกเอาอย่างนี้เดี๋ยวหญิงจะตั้งให้ ยศนี้นะจ๊ะมันไม่ใหญ่แต่ว่ามันยาวนะจ๊ะ หญิงจะขอแต่งตั้งว่า ขุนทะรวงทะเรื่องไร่กระโดดแทงไพรีท้อจ้ะ
ยาวจริงนะพระยาค่ะองค์หญิง
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ขอพระทัยองค์หญิงมากมากเลยพระยาค่ะที่ได้แต่งตั้งให้กระหม่อมฉันเนี่ยเป็นถึงขุนทะลวงทะลึ่งไล่กระโดดแทงกะหรี่ร้อง
เฮ้ย
ตายแล้ว
ไพลี
ไพลีท้อ
ขอเดชะพระยาค่ะกระหม่อมฉัน ขอยศมั่งพะยะค่ะ
อยากจะได้ยศ
อยากได้ยศบ้าง
จะได้ยศอะไร
กระหม่อมฉันเนี่ยไม่ขออะไรมากหรอกขอเป็นแค่ขุนซอกแซกอยู่ตามซ่องก็พอพะยะค่ะ
ตายแล้ว
ไปกูได้ไง
ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
มึงสามคนชอบคนไหน
ไม่ค่อยชอบอ่ะมึงชอบคนไหน
เอ้าปะโถจะมึงรู้เป๊กกูอยู่นะเว้ย
มึงชอบคนไหนอ่ะ
องค์กลางเนี่ยแหละ
ทำไม
เอามึงชอบองค์กลาง การที่จะชอบใครเนี่ยมันต้องมีเหตุผลมึงชอบเพราะอะไรวะ
กูชอบพุง
ตายแล้วน้องหญิง
มัน
ปากดี
นี่มึงเห็นไหมน่ะไขมันเป็นชั้นๆเลยนะ นะใส่ชุดฟิตๆอย่างนี้นะ แล้วมึงดูนี่โอ้โหพอเราพูดนะ ทรงผ้าขาวแมวใหญ่เลยนะ
ปากดี
เอาล่ะสิงแก้ว
คนเขาสมบูรณ์
ถ้าอย่างนั้นเราทั้งหมดรีบเดินทางเข้าเมืองกันวันนี้เลยนะสิงแก้ว
พะยะค่ะ
ขอบพระทัย
น้องหญิงเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไอ้สองตัวนั้นมันชอบของฉันน่ะ
จะดูแม่ขวัญฉันนก
เป็นไร
เปล่า
อีเฉยเลย
ก็ดูหน้าอกอวบอัน จะดูน้ สาว กันออกวัน
ไขมันเยอะแยะ
ก็รุ่นฉัน นะสา จะดูน้องสาว คนที่สาม
อะไร
ช่างสวยงาม ไปทุกจุด
กนกวัน